ทำร้ายคนแก่เหรอ ทำร้ายคนแก่เหรอ
จะไปแล้วเดี๋ยวจ๊ะ ให้พี่ไปส่งเธอ
ไม่เป็นไรค่ะ
เฮ้ย เอาไปในรถ
เกิดอะไรขึ้น แม่อย่าเพิ่งตายนะ แม่
ฉันจะอยู่ยังไง ฉันไม่มีใครนอกจากแม่แล้ว
ยังมีบีไง บีจะอยู่เคียงข้างไมค์เอง เราต้องหาฆาตกรให้ได้
นี่นาย นายใช่ไหมที่ฆ่าแม่ฉัน
เธอใช่ไหมที่ชื่อไมค์
ถ้าไม่อยากเจ็บตัว อย่ายุ่งกับพี่โจเด็ดขาด น้องไม้พี่ต้องขอโทษด้วยนะ พี่ก็ช่วยอะไรไม่ได้จริงๆ เพราะคอนโดนี้เป็นห้องสำหรับให้ผู้จัดการอยู่
ดังนั้นทางบริษัทเขาก็เลยจะให้ผู้จัดการคนใหม่มาอยู่ ฝากช่วยให้น้องไมค์ช่วยขนของออกให้ด้วยนะครับ
ยายมิ้นมันยกตัวแกอะไรขึ้นเลยเหรอ ใช่ใช่ ฉันว่ามิ้นต้องไม่ใช่คนธรรมดาแน่นอนเลย ถ้าเรื่องจริงก็น่ากลัววะ ฉันว่าแกเลิกยุ่งกับพี่โจไปเลยก็ดี แล้วเสาร์นี้บีว่างไหม ว่าจะชวนไปหาหอด้วยกัน ได้สิเดี๋ยวไปด้วยกัน เออแล้วทำไมช่วงนี้แกเจอแต่เรื่องไม่ดีวะ เออเดี๋ยวฉันไปห้องน้ำก่อนนะ โอเค ฉันขอทำงานก่อน
น้องไมค์จะไปไหนเหรอครับ
พี่โจมีอะไรหรือเปล่าคะ
เย็นนี้น้องไมค์ว่างไหมครับ ไปหาอะไรทานกัน
พี่โจก็คบอยู่กับพี่มินไม่ใช่เหรอคะ
ใครบอกพี่ไม่ได้คบกับมิ้นนะครับ
ไมค์นี่เธอคงไม่เข้าใจสินะที่พูดไป พี่โจเพราะยายนี่ใช่ไหม พี่โจเลยไม่มาหามิ้นเลย
พี่ไม่ได้ชอบมิ้นนะ ขอร้องอย่ายุ่งเรื่องของพี่จะดีกว่า
ทำไมพี่โจพูดแบบนี้ล่ะ ไมค์เธอระวังตัวไว้ให้ดีล่ะ ฉันเตือนเธอไปแล้วนะ พี่โจเลิกยุ่งกับไมค์เถอะค่ะ ไมค์ไม่อยากมีปัญหา
น้องไมค์อย่าเพิ่งไปสิ
จริง ๆ พี่โจเขาก็นิสัยดีนะ แต่ดูแล้วมิ้นมันห่วงน่าดูเลย เออ นั่นสิ ฉันทำตัวไม่ถูกเลย ช่วงนี้แกก็ระวังตัวไว้ก็ดีนะ อย่าออกไปไหนคนเดียวล่ะ แล้วพรุ่งนี้เจอกันนะ โอเค แล้วเจอกัน
จะไปไหนเหรอน้อง เฮ้ย เจ้าปีศาจ
เฮ้ย ไอ้โรคจิต แกจะทำอะไรฉัน
ฉันเปล่าทำอะไรนะ
อย่าทำอะไรฉันนะ
ฉันช่วยเธอเอาไว้นะ
ที่นี่ที่ไหนอะ
ห้องฉัน
แล้วนายพาฉันมาที่นี่ทำไม
ก็ฉันเห็นเธอสลบอยู่ ฉันก็ไม่รู้จะพาไปที่ไหน
นี่นาย คนเดียวกันกับคนที่จะปล้ำฉันนี่ นายใช่ไหมที่ฆ่าแม่ฉัน
ฉันไม่ได้ฆ่าแม่เธอ และก็ฉันนะ ที่ช่วยเธอจากผู้ชายสองคนนั้น
นายไม่ใช่พวกเดียวกันกับสองคนนั้นหรอ
ไม่ใช่
แล้วกระเป๋าเดินทางของฉันล่ะ
ฉันถือมาไม่ได้ ต้องอุ้มเธออีก
ฉันหิวน้ำ นายมีน้ำดื่มบ้างไหม
มีสิ
แล้วแกยังกล้าไปเอากระเป๋าอีกเหรอวะ ก็ฉันกลัวว่าไม่มีอะไรจะใส่นะสิ ถ้าเกิดเป็นไอปีศาจมันกลับมาอีก แล้วแกจะทำยังไง คิดแล้วขนลุกเลย นั่นนะสิ วีรู้ไหมพอฉันหมดสติ ฟื้นมาอีกทีฉันก็อยู่ในห้องให้โรคจิต เฮ้ย จริงสิ แล้วมันทำอะไรแกหรือเปล่าเหรอวะ แล้วแกหนีออกมาได้ยังไง ฉันหนีออกมาตอนที่เขาเผลอ แล้วเขาบอกฉันว่าเขาเป็นคนช่วยฉัน อ้าว แกจำไม่ได้เลยเหรอ ว่าเขาได้ช่วยแกไว้หรือเปล่า หรือแค่บังเอิญมาเจอแก ฉันไม่เห็นอะไรเลย แต่มาคิดดูแล้ว ถ้าไม่มีใครช่วยฉัน ฉันคงโดนไอ้ปีศาจมันเล่นงานไปแล้ว เออ แต่แกไม่เป็นอะไรก็ดีแล้ว แล้วนี่เมื่อคืนแกไปนอนที่ไหนมาหรอ เมื่อคืนฉันไปนอนโรงแรมมา พอเช้าก็เลยต้องเอากระเป๋ามาด้วยนี่แหละ เฮ้ยไม่มีที่ไปเหรอไมค์ถึงได้เอากระเป๋ามาโรงเรียนอ้าวนุ่นพูดดีๆหน่อยสิเพื่อน จะให้พูดว่าไงล่ะแม่ตายก็เลยตกอับแบบนี้เหรอ ยายนุ่นนี่มันนิสัยแย่มากเลย มาแย่งแฟนแกแล้วแถมยังมาปากเสียใจแกอีก ฉันก็ตกอับจริงๆนั่นแหละ เดือนหน้าเงินฉันไม่รู้จะพอใช้ไหม เดี๋ยวฉันว่าจะลองไปสมัครงานดู แล้วแกจะไปสมัครที่ไหน แล้ววันนี้จะไปพักที่ไหน ฉันว่าจะไปหาหอพักแถวมอนี่แหละ แล้วก็ลองหางานพาร์ทไทม์ดู เออเออ เดี๋ยวฉันไปเป็นเพื่อน เลิกเรียนแล้วไปกัน ฉันว่าเดี๋ยวจะไปเลย วันนี้คงไม่เข้าเรียน แล้วเจอกัน เอ้ย ฉันไปด้วย หอเมื่อกี้ก็ดีนะ แต่เสียดายแพงไปหน่อย ใช่ใช่ อยากได้แบบไม่เกิน5,000 บาท ที่นี่ไหมบ้านสุขใจ เหมือนจะราคาไม่แพงนะ ได้ได้ลองเข้าไปดูกัน ห้องจะอยู่ชั้น3นะหนู เจ้าของห้องเขาเพิ่งย้ายออกไป ได้ค่ะ เออห้องก็ใช้ได้เลยนะ ราคาแค่4,500เอง โอเคเลย คงเอาที่นี่แหละ แล้วแกจะออกไปหาสมัครงานเลยไหม ไม่ไหว เดี๋ยวพักก่อนดีกว่า ว่าจะเก็บกวาดห้องด้วย ไม่ ถ้ามีปัญหาอะไรก็บอกฉันนะ แล้วก็ไม่ต้องคิดมากนะ โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวฉันกลับก่อนละกัน ไว้เจอกันนะ โอเค ขอบใจมากนะบี แล้วเจอกัน
180ครับ
เออพี่คะที่ร้านรับสมัครพนักงานเหรอคะ เห็นติดป้ายไว้
ใช่ใช่น้องสนใจจะสมัครเหรอครับ
ใช่ค่ะ หนูสนใจ แล้วต้องทำยังไงบ้างคะ
น้องเอานี่ไปกรอกนะครับ แล้วก็เอามายื่นให้กับพี่พร้อมรูปถ่าย
ขอบคุณมากนะคะ เดี๋ยวหนูจะรีบมาเลย
อย่าทำอะไรฉันนะ นายตามฉันมาทำไม ตั้งแต่ที่ร้านแล้วใช่ไหม
ฉันไม่ได้ตามเธอ ฉันพักอยู่ที่นี่
นายก็พักอยู่ที่นี่เหรอ
แล้วเมื่อกี้ฉันล้ม ทำไมนายไม่ช่วยฉัน
ก็เห็นแล้วว่าเธอไม่ได้เป็นอะไรสักหน่อย
ก็นั่นแหละ ผู้หญิงล้มเธอก็น่าจะช่วยบ้าง
แล้วจะให้ฉันอุ้มหรือยังไง
เธออยู่ชั้นไหน
ชั้น3
ใครที่เป็นสิวทั้งที่หน้าและหลังหน้าอกนี่เลยค่ะ Greater Spray ใครอยากรู้ว่าตอนต่อไปจะเป็นยังไง ฝากกดติดตาม กดไลค์ให้ด้วยนะคะ